การซ้อมรบซาปัด สองพันยี่สิบห้า ของปูตินกำลังดำเนินไปอย่างเต็มที่ มีทั้งเครื่องบินทิ้งระเบิด เรือรบ เครื่องบินขับไล่ และขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ต่างเล่นสงครามอยู่ที่หน้าประตูบ้านของนาโต เครื่องบินซู สามสิบสี่ ได้ทำการบินโจมตีเครื่องบินทิ้งระเบิดตู สองสอง เอ็ม สาม ได้ทำการทิ้งระเบิด และเรือฟริเกต แอดมิรัลโกเลฟคอฟ ได้ยิงขีปนาวุธ Zircon เพื่อสร้างปรากฏการณ์อันน่าตื่นตาตื่นใจ มิก สามสิบเอ็ด ก็ปรากฏตัวพร้อมกับอาวุธนิวเคลียร์คินซาน ที่พร้อมใช้งานเพียงเพื่อให้มีการเฉลิมฉลอง ในขณะเดียวกันนาโต้ก็เริ่มปฏิบัติการของตนทันที หลังจากโดรนของรัสเซียบินเข้าไปในโปแลนด์ ถือเป็นการจงใจอย่างชัดแจ้งด้วยจำนวนโดรนถึง ยี่สิบสี่ ลำ ภายในค่ำคืนเดียว รัสเซียและเบลารุสซ้อมทำสงครามโลกครั้งที่สาม เข็นเรือดำน้ำชั้น Yasen-M ติดขีปนาวุธ Zircon พร้อม
Командир атаки, у меня прием.
โจมตียุโรป
Целеуказание, обнаружен надводный корабль в зоне досягаемости ракетного оружия. Целеуказание боевое. Утверждаю, решил нанести удар одной крылатой ракетой по боевому надводному кораблю.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้ฟังครับรัสเซียสร้างการเมืองของตนบนพื้นฐานของความขุ่นเคือง
Учебная тревога.
พวกเขากล่าวโทษตะวันตกว่าเป็นต้นเหตุของความล่มสลายของอดีตสหภาพโซเวียตในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง และอ้างว่าสหรัฐและยุโรปทรยศต่อรัสเซียแทนที่จะยอมรับความล้มเหลวของตนเองมอสโกใช้เรื่องเล่านี้นะครับเพื่อเป็นข้ออ้างในการทำสงครามในปัจจุบัน และแก้ตัวให้กับอาชญากรรมในอดีต ปูตินยังโหยหาจักรวรรดิรัสเซียและความยิ่งใหญ่ของรัสเซียในอดีต การพังทลายของกำแพงเบอร์ลินต่อหน้าต่อตาของเขาขณะที่เป็น เค จี บี ในเยอรมันตะวันออกนี่แหละครับ มันฝังหัวฝังอยู่ในหัวของเขา และมันส่งเสียงการกู้คืน การกอบกู้ความยิ่งใหญ่ของสหภาพโซเวียตกลับคืนมาอีกครั้ง ลองจินตนาการดูนะครับว่าสถานการณ์ในช่วงนั้นเกิดอะไรขึ้นถ้าเผื่อฝ่ายตะวันตกนี่แหละครับส่งเงินหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐผ่อนปลนการปฏิรูปหรือว่าการสนับสนุนเยลซินในรูปแบบอื่นสหภาพโซเวียตอาจจะเจริญรุ่งเรืองอาจจะไม่แตกสลายเหมือนที่เป็นอยู่ในปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบันปูตินเองกลับลดความสำคัญของความล้มเหลวของมอสโกเองลงไม่ว่าจะเป็นการคอร์รัปชันการปราบปรามและความคิดแบบจักรวรรดินิยม ปูตินคงคิดนะครับว่าถ้าเผื่อช่วงนั้นนี่แหละครับยุโรปให้การสนับสนุนรัสเซียในการประคับประคองเยลซินให้สามารถทำให้สหภาพโซเวียตยังคงดำรงอยู่ได้ รัสเซียหรือว่าสหภาพโซเวียตมันก็คงไม่ล่มสลายเขาก็ต้องไม่มาตั้งกอบกู้โหนหวนโหนหาอดีตในเหมือนในปัจจุบัน กลายเป็นเรื่องฝังใจที่ปูตินนี่แหละครับเคืองแค้นยุโรปมาจนถึงทุกวันนี้ในการที่ยุโรปนี่แหละครับโดยเฉพาะอเมริกานะครับตะวันตกไม่ช่วยเหลือสหภาพโซเวียตสถานการณ์การล่มสลายเพราะว่าการปกครองแบบเผด็จการนี่แหละครับกลายเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้และปลดปล่อยสาธารณรัฐของตนในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่แหละครับชาวยูเครนกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงผู้ที่พูดภาษารัสเซียลงคะแนนเสียงกันสนับสนุนการแยกตัวการประกาศเอกราชจักรวรรดินิยมมองข้ามทางเลือกเหล่านี้และตราหน้าว่าเป็นการทรยศต่อรัสเซียนั่นจึงกลายเป็นเหตุผลสำคัญที่ปูตินหวนกลับมาจะยึดยูเครนอีกครั้ง สำหรับปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ถือว่าเป็นโอกาสที่รัฐใหม่จะได้ครอบครองอธิปไตยและเสถียรภาพส่วนมอสโกยืนยันว่ามีเพียงความยิ่งใหญ่ที่สูญหายไปเท่านั้นที่มีความสำคัญ รุ่นผู้เฒ่ารุ่นผู้นำในปัจจุบันที่กำลังพาอนาคตของวัยรุ่นพาอนาคตอันสดใสโยนอนาคตของเขาเหล่านี้ลงบนกองไฟในปัจจุบันนั้นคงมีปฏิกิริยาแบบสงครามเย็นปูตินเกิดเมื่อปี หนึ่งเก้าห้าสอง สีเจิ้นผิงเกิดปี หนึ่งเก้าห้าสาม ทรัมป์เกิดปี หนึ่งเก้าสี่หก กลายเป็นรุ่นผู้เฒ่าทั้งนั้นที่อยู่ในสถานการณ์สงครามในปัจจุบันกลายเป็นสงครามคนแก่ที่พรากอนาคตของวัยหนุ่มสาวออกจากช่วงระยะเวลาในช่วงเวลาที่กำลังจะเกิดขึ้นช่วงเวลาที่กำลังพัฒนาก้าวเข้าสู่ เอ ไอ กลายเป็นว่าคนสองยุคของสมัยนี่แหละครับเกิดความเห็นที่ดูเหมือนมันต่างกันราวฟ้ากับเหวในการที่รุ่นผู้เฒ่านี่แหละครับพรากอนาคตของผู้เยาว์ออกไปจากในปัจจุบัน สถานการณ์ที่รุ่นผู้เฒ่าต่างๆเหล่านี้เนี่ยครับเติบโตภายใต้เงาสงครามเย็นและเขาเหล่านี้เนี่ยครับกุมชะตาของโลกในยุคที่ เอ ไอ กำลังจะกลายเป็นมนุษย์กลายเป็นชั้นความแตกต่างอย่างเด่นชัดของคนต่างยุครัสเซียบูรณะอนุสาวรีย์ของสตาลินและเซอร์ซินสกี้นำสัญลักษณ์แห่งความหวาดกลัวกลับคืนมาฝูงชนต่างอ้างว่าเปิดประวัติศาสตร์ของเราหรือไม่มีใครสมบูรณ์แบบปูตินขายสงครามในยูเครนว่าเป็นการแก้แค้นปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง โทษตะวันตกสำหรับความพ่ายแพ้ทุกครั้งและเรียกการพิชิตว่าเป็นการป้องกันมอสโกเปลี่ยนความขุ่นเคืองให้กลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองถาวรและตอนนี้ปูตินได้ดำเนินการตามฝันของเขาแล้ว รัสเซียและเบลารุสกำลังฝึกซ้อมในการทำสงครามโลกครั้งที่สามการซ้อมรบซัพพาร์ต สองพันยี่สิบห้า ของปูตินกำลังดำเนินไปอย่างเต็มที่มีทั้งเครื่องบินทิ้งระเบิดเรือรบเครื่องบินขับไล่และขีปนาวุธความเร็วเครื่องเสียงอิสคันเดอร์เอ็มต่างเล่นสงครามอยู่ที่หน้าประตูบ้านของนาโตเครื่องบินซูสามสิบสี่ได้ทำการบินโจมตีเครื่องบินทิ้งระเบิดตูสองสอง เอ็ม สาม ได้ทำการทิ้งระเบิดและเรือฟริเกตแอดมิรัล โกเลฟคอฟก็ได้ยิงขีปนาวุธZirconเพื่อสร้างปรากฏการณ์อันน่าตื่นเต้นตื่นใจมิกสามสิบเอ็ดก็ปรากฏตัวพร้อมกับอาวุธนิวเคลียร์คินซานที่พร้อมใช้งานเพียงเพื่อให้มีการเฉลิมฉลองสัญญาณการเตือนภัยดังไปทั่วยูเครนนั่นก็คือการขึ้นบินซ้อมรบของมิกสามสิบเอ็ดขณะเดียวกันนาโต้ที่ร่วมปฏิบัติการของตนเองทันทีหลังจากโดรนของรัสเซียบินเข้าไปในโปแลนด์ถือเป็นการจงใจอย่างชัดแจ้งด้วยจำนวนโดรนถึงยี่สิบสี่ลำภายในค่ำคืนเดียว ล่าสุดปูตินทดสอบความกล้าของนาโต้อีกครั้งเป็น ห้าสิบ นาทีเหนือโรมาเนียโดรนของรัสเซียบินวนเวียนอยู่เหนือน่านฟ้าโรมาเนียนานเกือบชั่วโมงก่อนจะหายวับไปนานพอที่นาโต้นี่แหละครับจะจับสัญญาณได้เครื่องบิน เอส สิบหก ของโปแลนด์และโรมาเนียต่างบินวนไปมาขณะที่เสียงไซเรนดังกึกก้องจากวอร์ซอไปจนถึงแม่น้ำดานูบนี่ไม่ใช่ความผิดพลาดแต่มันคือการออกแบบท่าทางเคมลินเพิ่งเตือนยุโรปว่าอาวุธนิวเคลียร์อิสคันเดอร์เอ็มของคาลินินกราดสามารถไปถึงเบอร์ลินได้และพรมแดนของนาโต้มันก็บางจนแทบจะเป็นกระดาษหากกระพริบตาในขณะเดียวกันยูเครนก็ตอบโต้ด้วยการเผาโรงกลั่นคิลิชิของปูตินทำลายโรงงานเคมีภัณฑ์ด้านการป้องกันประเทศที่อยู่ห่างออกไปพันไมล์ในรัสเซียและระเบิดท่อส่งน้ำมันที่ใช้ขับเคลื่อนเครื่องจักรสงครามของเขาข้อความของปูตินดูเหมือนจะเป็นว่าท้องฟ้าของคุณคือกระดานหมากรุกของฉันปูตินเริ่มเดินหมากแล้วเขาจะทำการทดสอบยุโรปมากขึ้นถี่ขึ้นหาจุดอ่อนช่องโหว่แล้วโจมตี คำตอบของนาโต้จะต้องเป็นมากกว่าการสับเปลี่ยนการขึ้นบินของเครื่องบินเจ็ต ท่านผู้ฟังครับก่อนหน้านี้สื่อ Business Insight รายงานนะครับว่าฝ่ายตะวันตกได้มีการประเมินนะครับว่ารัสเซียจะบรรลุศักยภาพความสามารถในการยิงโดรนจำนวนถึง สองพัน ลำในการโจมตีเพียงค่ำคืนเดียวและจะถือเป็นการตอบโต้ยูเครนจากการที่เร่งการผลิตตัวสกัดกั้นโดรนหรือที่เรียกว่า Interceptor Drone นี่แหละครับในระดับต้นทุนต่ำเพื่อปกป้องน่านฟ้าจากโดรนของรัสเซียและตอนนี้น่านฟ้านั้นได้เคลื่อนมาอยู่ในยุโรปแล้วรัสเซียโจมตียูเครนด้วยโดรนแปดร้อยสิบ ลำในช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมายูเครนสกัดกั้นได้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เทียบกับการต่อต้านการสกัดกั้นของนาโต้ที่ทำได้เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่โปแลนด์มองเห็นรูเบลเลอร์ของความสามารถในการป้องกันของยุโรปขณะเดียวกันรัสเซียก็กำลังวางแผนเพิ่มกำลังการผลิตโดรนเป็นสองเท่าจากกำลังผลิตหนึ่งร้อยลำต่อวันเป็นสองร้อยลำ หกหมื่น ลำต่อเดือนที่ หกหมื่น ลำต่อปีที่กำลังจะเกิดขึ้นและนี่นี่นะครับมันจะทำให้จำนวนโดรน สามหมื่นสี่พัน ลำในช่วงตั้งแต่ต้นปีมันสามารถผลิตจนสำเร็จมองเห็นแล้วนะครับว่ารัสเซียกำลังจะใช้โดรนนี่แหละครับเป็นอาวุธสำคัญในการทำสงครามกับยุโรป การซ้อมรบซาบัตสองศูนย์สองห้าระหว่างรัสเซียและเบลารุสไม่ใช่เพียงตำนานการป้องกันคาลินินกราดเท่านั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วพวกเขากำลังฝึกซ้อมการบุกทะลวงผ่านช่องแคบซูวาสกีซึ่งเป็นพื้นที่แคบๆระหว่างเบลารุสและคาลินินกราดเป็นส่วนหนึ่งของโปแลนด์และลิทัวเนียนั่นคือการซ้อมรบทำสงครามกับยุโรปการซ้อมรบหนึ่งในสามซึ่งอย่างเป็นทางการกำลังดำเนินการอยู่ในปัจจุบันกำลังกลายเป็นพื้นที่แย่งชิงที่อ่อนไหวที่สุดในสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นการนำทหารฝ่ายละ สี่หมื่น นายมาเผชิญหน้ากันรวมเป็น แปดหมื่น นายนี่นะครับผ่านการซ้อมรบของทั้งสองฝ่ายกำลังส่งเสียงที่ทำให้สถานการณ์บานปลายมากขึ้นการที่รัสเซียขนเครื่องบินทั้งตู สองสอง เอ็ม สาม มิก สามสิบเอ็ด ซู สามสิบสี่ ซ้อมรบและยังติดตั้งขีปนาวุธพิสัยสั้นนะครับ อิสคันเดอร์ เอ็ม สอง ระบบใกล้ชายแดนโปแลนด์และซ้อมรบใช้งานตอกย้ำถึงความ พร้อมรบของสงครามยุโรปที่กำลังจะพลุขึ้นล่าสุดนี่เลยครับการซ้อมรบดำเนินไปถึงเรือดำน้ำแล้ว ท่านผู้ฟังครับมีรายงานนะครับว่าเรือดำน้ำโจมตีพลังงานนิวเคลียร์ชั้นยาซัมเอ็มอาคันเกล อาคันเกลเนี่ยครับของกองทัพเรือรัสเซียได้ยิงขีปนาวุธล่อนในอาร์กติกซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการซ้อมรบซับพาดสองศูนย์สองห้าที่กำลังดำเนินการอยู่ทั่วตะวันตกของประเทศกระทรวงกลาโหมรัสเซียให้ความเห็นเกี่ยวกับการซ้อมรบครั้งนี้ได้ภายใต้กรอบการซ้อมรบร่วมเชิงยุทธศาสตร์ซับพาดสองศูนย์สองห้ากองกำลังเรือดำน้ำของกองเรือเหนือได้ยิงขีปนาวุธโจมตีข้าศึกจำลองในทะเลเบเรนต์ โดยเรือดำน้ำชั้น Yasen-M ถือว่าเป็นเรือดำน้ำที่อันตรายที่สุดในโลกเรือดำน้ำชั้นนี้มีความสามารถด้านอาวุธความแม่นยำสูงและระบบนำทางการสื่อสารไฮโดรอะคูสติกขั้นสูงล้วนเป็นจุดเด่นขีดความสามารถของขีปนาวุธเรือเหล่านี้เนี่ยนะครับมันได้พัฒนาอย่างมีนัยสำคัญล่าสุดมีการทดสอบการใช้งาน Zircon ครั้งแรกจากเรือชั้น Yasen-M นะครับซึ่งดำเนินการแล้วตั้งแต่ปี สองพันหกสิบสี่ ขีปนาวุธมีระยะโจมตี หนึ่งพัน กิโลเมตรและความเร็วสูงสุด เก้า มัคนะครับทำให้การสกัดกั้นถือเป็นความท้าทายเรือดำน้ำสามารถยิงขีปนาวุธล่อนคาลิบได้ สามสิบสอง ลูกพร้อมกันและติดตั้งท่อตอร์ปิโดอีก สิบ ท่อและระบบป้องกันขีปนาวุธสู่อากาศระยะสั้นอิกมาเอ็มท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ทั้งหมดนี้มันก็คือความทะเยอทะยานของปูตินในความพยายามที่จะทวงคืนความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิรัสเซียกลับคืนมาอีกครั้งท่ามกลางสงครามหลายภูมิภาคที่พร้อมจะปะทุขึ้นพร้อมกันและนับวันร้อนแรงขึ้นทุกเมื่อครับ รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ